วันนี้บ่าวสงกรานต์พามาเบิ่ง คุณหมอเพิ่นสอดควายครับผม ก่อนจะสอดเพิ่นก็ต้อง จกเบิ่งก่อนครับ เบิ่งอวัยวะภายในเขาก่อน ว่าจะพร้อมบ่ เป็นควายบ้านๆครับผม แม่นี่ ก่อนจะสอดก็ ล้วงดูก่อนครับ จกเบิ่งก่อน ว่าเขาขึ้นดีบ่ครับ
เช้ามันออกอยู่กินกะเลงมัน มันบ่ออกมันลงน้ำ
นี่ครับ คุณหมอเพิ่นกระจกเบิ่งแล้วครับ คืออวัยวะเพศของเขาคือน้ำ ไหลย่อยออกมาครับ มื้อนี้หมอไอ้เพิ่นมาเบิ่งให้ครับผม หมอไอ้ แห่งบ้านผือครับผมเพิ่นมาจกให้มาสอดให้ ก็กำลังตกลงกันอยู่ครับว่าจะเอาตัวใดมาใส่ดี ได้อยู่เนาะครับหมอ หมอเพิ่นว่าได้อยู่ครับ สอดได้อยู่ พร้อมเต็มที่แล้วครับ คือคลอดลูกมาได้เดือนกว่าๆเดือน20 วันครับผม เขาก็ขึ้นแล้วครับ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งครับผมคือได้สอดไว้อยู่ครับ ขึ้นไว้ก็ดีครับ นี่คือลูกของเขาครับนี่ครับ ยังหน่อยอยู่เลยครับ เดือนกว่าๆต้องตกใจ ส่วนแม่นี่เนาะครับ ก็ใกล้จะได้สอดเหมือนกันครับแม่นี่ครับ อายุของเขาก็2 ปีแล้วครับนี่ ดูแข้งขาก็ใหญ่ดีครับผม นี่ส่วนหาง เป็นลูกของเพิ่มโชคครับผม สวยๆครับ สมกับเป็นลูกควายสอดอยู่ครับผม ก็ ดูสูง งามครับผม ก็มีคนมาให้ราคาไว้แล้วเนาะครับ 60,000ครับผม แต่ว่าเพิ่นยังบ่ว่าขายอยู่ครับยังบ่ว่าขายครับผม สรุปแล้วครับนี่ คุณหมอเพิ่นว่าเอานิลมังกรใส่ให้ครับผม เป็นลูกของลุงเพชรครับ ค่าหลอดเท่าไหร่ครับคุณหมอ 4,000เนาะครับค่าสอดวันนี้ ค่าสอดวันนี้ 4,000 ครับผม นินมังกรมาสั่นครับ นี่ครับ นินมังกร เป็นว่าถ้าบ่ติดค่อยเอาเบิ่มใส่ว่าสั่นครับ เอานินมังกรใส่ร่องมังกร จกแล้วครับจกแล้ว จกแล้วก็แย่ โอ้สงสัยเตือนกล้องครับผม บ่ได้ครับบ่ได้ครับ ไม่ครับผม แม่นี่ก็มีลูกได้2ชุดแล้วเนาะครับนี่ชุดที่3กำลังสอดอยู่ครับผมกำลังจะสอดวันนี้ เบิ่งวิธีการพันเชือกของเพิ่นครับ พันเชือกใส่กับ กอไผ่เลยครับผม ใส่ยานกล้องครับ <laughs> น้ำ โอ้ ใหญ่แล้วครับผม แทงแล้วครับผม เจ้านินมังกร ก่อนอื่นก็ล้วงขี้เขาออกมาให้เบิดก่อนครับผม
ว่าได้กินแล้วได้กันทั้งมาจบก่อน
ไปหนึ่งเข็มครับผม อีกเข็มที่สองครับ
โอ้ยมันติดสะกอน
อ้าว เสร็จแล้วครับผม ล้างแม่แม่ ล้างก้นให้เขาเนี่ยครับ เป็นตัวแม่ว่าท่านหมอว่า ถ้าเป็นตัวแม่หมอเพิ่นว่าเพิ่นจะมารับซื้อคืนให้ครับ
มารวบ
<laughs> อ้าวเสร็จแล้วปล่อยได้ ติดแล้วครับเป็นตัวเมียครับผมลูกเขาคงจะเป็นตัวเมียครับ เดี๋ยวจังไหนบ่าวสงกรานต์ก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีครับ นี่ครับผม
ป๊า
ตัวที่สอดครับผม
ด
นิลมังกรครับผม เป็นพ่อของเขาคือลุงเพชร แม่บัวงาม
ปาด ซื้อควายขึ้นมาซื้อมัน คักแท้แม่บัวงามมัน
หมุนดูหน่อยไหม
อ่ะ
สวยครับสวยครับ
ตาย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 
นิลมังกรครับผม หันด้วยหันตัวข้างหลัง
นั่นเด้อันที่
หันหมุนหมุนหมุนตัวนั้นข้างหลังข้างหลังปีนหลัง
ว้าย
นี่ครับ สอดไว้แล้วครับ กำหนดคลอดวันที่ 18 ธันวาคม 2565 นี่ครับติดต่อคุณหมอได้ครับนี่ครับเบอร์โทรคุณหมอครับ หมอไอ้บันพือครับผม 0935620088 นี่แหละครับเบอร์โทรหมอไอ้นะครับ เอา คลิปนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออนก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ